เทพทู .com เว็บซื้อบัตรเติมเงินออนไลน์ราคาพิเศษ มีทั้งแบบบัตรเติมเงินและเติมผ่าน UID ทั้งเกม PC และมือถือ ท่านผู้ชมสามารถเข้าเว็บผ่านลิงก์นี้ได้ คุณได้บัตร Kamonway ได้ค่าขนม สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ ผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผมวันนี้นะฮะเราก็อยู่กันใน Ragnarok M Classic นะครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับผมเราจะแนะนำวิธีการเก็บเลเวลนะครับผมสำหรับวันแรกนะครับที่คุณเข้าเกมมาเลยนะครับผมว่าแบบเอ้ยเก็บเลเวลยังไงเนี่ยให้มันจบวันเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยคุณเปลี่ยน job class 2ได้หรือว่าเป็นคลาส2ได้นั่นเองนะครับผมเพราะหลายๆคนเนี่ยเรียกว่าเผา stamina จนหมดโดยที่ตัวเองก็ยังไม่ได้เปลี่ยนคลาส2เลยนะครับผมดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวนี้เราจะแนะนำวิธีการแบบ วันแรกเล่นยังไงให้มันได้คลาส2กันนะครับผมเอาแบบไม่ได้ลำบากชิวๆเลยนะฮะสำหรับใครเข้ามาครั้งแรกนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้า feed YouTube ครับขั้นตอนนะครับผมในการเล่น Ragnarok M Classic นะครับผมให้วันแรกเนี่ยคุณจบที่คลาส2อ่ะหลักๆเลยก็คือคุณเดิน quest นะครับผมเดินไปเรื่อยเลยนะครับผมไอเนี่ยตรงด้านขวาเนี่ยนะครับมันคือ quest ใช่ไหม quest ในเรื่องจะเป็นสีทองๆแบบนี้นะสีเหลืองนะครับผม คุณก็เดินอันเนี้ยไปจนหมดนะครับผมเมื่อหมดเมื่อไหร่เนี่ยมันจะจบที่เลเวลมาสัก28นะครับพอถึงตรงนั้นเนี่ยคุณจะเริ่มต้องตีมอนแล้วนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยผมสร้างตัวมาใช่ไหมเดี๋ยว รอสักแป๊บนึงแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวตัดไปตอนที่มันทำ quest นู่นนั่นเสร็จหมดนะครับผมเลเวล28แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าต้องทำอะไรกันต่อนะฮะอีกอย่างหนึ่งนะครับสิ่งที่คุณต้องทำอย่างแรกเลยนะครับผมก็คือการกด more นะครับผมกด setting นะครับผมกด game control นะครับผมแล้วก็ติ๊กตรงนี้เอาออกนะติ๊กเอาออกนะครับผมเพราะว่าตรงนี้เนี่ยคือการใช้ stamina นะครับผมช่วงแรกเนี่ยเราจะเดิน quest กันอย่างเดียวเราจะไม่อยากใช้ stamina นะครับถ้า quest เนี่ยมันมี quest ตีมอนเนี่ยมันจะเผา stamina ตรงนี้ด้วยซึ่งอันนี้เนี่ยมันไม่ดีนะครับผมแนะนำว่าติ๊กออกไปก่อนนะครับเอาไว้เดี๋ยวทำ quest เสร็จเนี่ยคุณค่อยติ๊กกลับมานะครับเพื่อให้มันเผา stamina นั่นเองนะฮะหลังจากเราทำ quest นะครับผมมาจนได้ job 10 แล้วนะครับเราจะมาเปลี่ยนอาชีพคลาส1กันนะครับผมจริงๆเนี่ยคลาส1มันไม่ได้เปลี่ยนยากนะครับผมคุณกดด้านขวามือมาก่อนเลยก็ได้นะครับผมซึ่งในการเปลี่ยนอาชีพเนี่ยผมแนะนำว่าถ้ามันขึ้นเด้งมาแบบนี้ให้เลือก job เนี่ยให้คุณมาทำทันทีเพราะว่า ถ้าคุณยังทำ quest ต่อไปเรื่อยๆเนี่ยคุณจะได้แต่ XP แต่ว่า job มันไม่ขึ้นเลยเพราะว่าคุณยังไม่ได้เปลี่ยนอาชีพนั่นเองมันจะเสียโอกาสไปเยอะมากนะครับผมดังนั้นเนี่ยก็แนะนำว่าถ้ามันเด้งว่า job 10 แล้วเปลี่ยนอาชีพได้แล้วเนี่ยให้คุณมาเปลี่ยนอาชีพก่อนนะครับผมแล้วค่อยไปทำ quest ในเรื่องต่อนะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปทำ quest เปลี่ยนอาชีพก่อนเดี๋ยวตัวนี้มาเล่น assassin ไงนะครับก็ต้องเปลี่ยนเป็นโจรก่อนนะครับสู้ชีวิตนะฮะ หลังจากเราทำ quest ในเรื่องจนถึงเลเวล 28 แล้วนะครับผม quest ในเรื่องตรงด้านขวาเนี่ยก็จะหมดแล้วนะครับแล้วก็จะมีอีกทีเนี่ยตอน 40 เลยซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะสามารถมาเก็บเลเวลกันได้แล้วนะครับ monster ที่แนะนำในการเก็บเลเวลนะครับผมนั่นก็คือตัวไนเทลนะครับซึ่งไนเทลเนี่ยมันจะอยู่ที่พายอน dungeon นะฮะ นี่เป็นพายอน dungeon ชั้น 2 นะครับวิธีการมาก็คือกด more กด MVP นะครับเลือกมาที่ Moonlight Flower ตัวนี้ แล้วก็กด go เลยมันจะพามาแบบนี้นะครับผมซึ่ง monster ค่อนข้างเก่งแนะนำว่าต้องมีปาร์ตี้ วิธีการหาปาร์ตี้ที่แบบเร็วๆก็คือกดปาร์ตี้นะครับผม กดตรง Dungeon Helper ก็ได้นะครับผมกดตรง custom ตรงนี้นะฮะ มันก็จะมีบอกว่าใครรับปาร์ตี้อยู่ไหนบ้างนะครับผมส่วนใหญ่เนี่ยก็จะบอกไว้ว่านี่อย่างเนี้ยในเทลอย่างเงี้ยคุณก็กดเข้าไปได้เลยนะครับกดขอปาร์ตี้เข้าไปได้เลยนะครับถ้าคุณเป็น คนที่ยังไม่มีตี้นะอีกทางหนึ่งนะครับก็คือกดตรงแชทนะครับผมกดตรง Rescue นะฮะ มันก็จะมีให้เข้าร่วมทีมครับผมคุณก็กดทีมแอปพลิเคชันไปก็ได้นะครับผมมันก็จะขอเข้าทีมเข้าไปถ้าเขาตั้ง auto ไว้เนี่ยก็จะเข้าได้เลยนะฮะ ซึ่งในการเก็บเวลแบบนี้นะครับคุณต้องเปิด stamina ด้วยนะครับก็กด more ขึ้นมากด setting นะครับกด game setting นะครับติ๊กตรงนี้นะครับผม เนี่ยจากเมื่อกี้ตอนที่เราเอาติ๊กออกใช่ไหมตอนนี้เอาติ๊กกลับมาเพื่อเราจะใช้ stamina แล้วนะครับ แล้วก็อีกอย่างนึงนะครับผมให้เข้าไปซื้อตรงนี้ด้วยนะครับ new beginning เนี่ยตรงนี้แล้วก็เลือกแท็บนี้นะครับผมมันจะมีขายโซ่อยู่10อัน ในราคาละ 20,000 นะครับผม10อันก็ 200,000 นะฮะก็ซื้อมาให้หมดเลยนะครับ แล้วคุณก็เปิดใช้นะครับผมของผมเนี่ยเปิดใช้ประมาณ 2-3 อันแล้วนะครับประมาณ3อัน มันก็จะมาขึ้นตรงนี้บอกว่าเราใช้โซ่อยู่นะซึ่งโซ่เนี่ยมันจะทำให้ XP คูณ4นะครับแต่ว่าลด stamina 4เท่าด้วยเช่นกัน และแน่นอนนะครับเวลา drop item เนี่ยมันจะได้ของ4เท่าสมมุติ drop การ์ดเนี่ยคุณจะได้การ์ด4ใบเลยนะครับซึ่งอันนี้ดีมากๆเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยกดไว้ตลอดเวลานะครับผม มันจะมีเนี่ยกดเปิดปิดตรงนี้นะครับ เนี่ยเราก็เก็บเลเวลที่นี่นะครับผมยาวไปถึงเลเวล40เลยนะครับผมตอนนี้29ใช่ไหมก็เก็บเรื่อยๆนะครับผม เนี่ยเก็บเรื่อยๆจนถึง40แล้วเดี๋ยวค่อยไปทำ quest ต่อนะครับผมอันนี้แหละคือวิธีการใช้ stamina ในวันแรกที่คุ้มค่าสุดแล้วนะครับก็คือทำ quest จะถึงประมาณ 27-28 นะครับผมแล้วก็มาตีในเทลหาตีตีเอานะฮะ กดโซ่กด stamina นะครับผมแล้วก็มาเผา stamina แถวเนี้ยจนถึงเลเวล40แล้วเดี๋ยวค่อยไปทำ quest เนื้อเรื่องต่อนะฮะ หลังจากเราเลเวล30นะครับผมให้กดตรง New Event นะครับกด New Beginning นะครับกดตรงแท็บนี้เลยแท็บที่3เลยมันจะมีหมวกที่เพิ่ม base XP ให้ 5% นะครับก็กดรับมาได้เลยตอนเลเวล30นะ จากนั้นเนี่ยก็ใส่ได้เลยนะครับผมนี่โอเคหมวกเก่าก็ยัดกลับเข้าตู้ไปได้นะครับ นี่แค่นี้เราก็ได้หมวก XP ฟรีๆแล้วนะครับ หลังจากเราเก็บเลเวล Nine Tails จนถึงเลเวล40 แล้วนะครับผมตัว quest เนี่ยมันก็จะ unlock ให้เรานะครับผมก็คือไปเริ่ม quest ต่อที่อิสลูดนั่นเองนะครับผมซึ่งพอถึงตรงนี้จริงๆคุณหยุดตีมอนเลยก็ได้นะครับผมเนี่ยกดปิด auto นะครับผมแล้วก็กด setting กด game setting ติ๊กตรงนี้ออกนะครับผมเพราะว่าเราจะไม่ใช้ stamina แล้วแล้วก็ตัวโซ่นะครับ ตัวโซ่เนี่ยก็กด pause ด้วยนะครับผมแบบนี้นั่นเองนะฮะ แล้วเราก็ว้าไปเลยครับผมอิสลูดนะฮะวิธีกลับแบบเร็วๆนะครับผมก็กด B-Wing เอาเลยจะได้ไวหน่อยนะฮะโอเคแล้วเราก็กดเริ่มทำ quest ได้เลยนะครับผมตอนนี้เนี่ยของผมเลเวล40 job 29นะครับผมจะเห็นว่า job มันขาดค่อนข้างเยอะนะฮะแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับผมเพราะว่าถ้าเราทำ quest เนื้อเรื่องต่อไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะจบที่ประมาณ job 39นะครับผม ซึ่ง job 39เนี่ยคุณจะเหลืออีกนิดนึงนะครับผมอีกนิดนึงให้ไปเก็บเวลต่อนะฮะ สักประมาณ 5 นาที 10 นาทีเนี่ยปล่อยบอทหน่อยนะครับผมคุณก็จะได้ job 40 แล้วคุณก็จะเปลี่ยน Class2 ได้แล้วนั่นเองนะครับผมอ่ะก็จะเห็นว่ามันค่อนข้างง่ายแล้วนะครับผมก็คือที่เหลือเนี่ยจะเป็นการทำ quest เปลี่ยนอาชีพ ซึ่งอันนี้แล้วแต่ว่าคุณเลือกอาชีพอะไรกัน แต่ว่าหลักการเล่นของวันแรกเนี่ยก็จะประมาณนี้ก็คือ คุณเข้าตี้ปุ๊บเก็บเวลจนถึง 40 40 เสร็จแล้วทำ quest หลักต่อนะครับผมจนได้ job 39 ใช่ไหมแล้วก็ไปตีมอนเพิ่มนะครับอีก1เวลจะไปปล่อยบอทที่ไนเทลเหมือนเดิมหรือว่าจะไปเฟอร์รัสก็ได้มังกรเขียวนะครับผม ซึ่งมังกรเขียวเนี่ย วิธีการไปเนี่ยให้คุณกดไปที่ MVP นะครับแล้วก็เลือกไปที่มังกรอ้วนนะครับผมมังกรตัวนี้นี่ แล้วกด go เลยมันจะเดินไปให้นะครับผมซึ่งที่นั่นเนี่ยเขาจะเก็บเลเวลตั้งแต่เลเวล40 ขึ้นไปยาวๆนะครับผมคุณไปหาตีที่นั่นแล้วก็เปิดบอทยาวๆได้เลยคืนนี้ทั้งคืนนะฮะแล้วพอทำนู่นทำนี่เสร็จใช่ไหมครับผมแบบปล่อยบอท stamina เนี่ยหมดเกลี้ยงแล้วนะครับผมอ๋ออีกอย่างหนึ่งนะ ตอนนี้ stamina class 1คือ 3,500 แต่ว่าถ้าเป็นคลาส2เนี่ยมันจะกลายเป็น 5,500 นะครับคุณก็จะปล่อยบอทได้เพิ่มขึ้นนั่นเองนะฮะ แล้วก็ถ้าใช้ stamina หมดนะครับผมก็มาทำ quest ป้ายตรงนี้นะครับผม นี่ quest ป้ายนะครับก็แนะนำว่าเอา quest ป้ายที่มันได้โซ่นะครับผมมีอันนี้ กับ 2 อันท้ายนะครับผมวันหนึ่งจะทำได้ 3 อันนะครับก็ทำไอ้พวกนี้มาจะได้ XP ด้วย job ด้วยนะครับผม จากนั้นนะครับ ค่อยมาลงดันนะครับผม Instant Dungeon เนี่ยนะครับก็เลือกเป็นพวกดัน Zeny XP นะครับผมเนี่ย40เลยนะจะเป็นดันสตูปนะครับ ก็ลงอันนี้ต่อนะครับผมเพื่อให้มันหมดวันนั่นเองนะครับซึ่งในการลงดันเนี่ยมันจะใช้ตัว Daily Gameplay Time นะครับผมแต่ว่าเอาจริงวันแรกเนี่ยยังไม่ต้องรีบลงดันก็ได้ครับผมคุณเก็บเอาไว้ลงดันในวันหลังก็ได้นะฮะเพราะว่าตัว 180 นาทีเนี่ยมันสามารถเก็บได้นะครับแต่ว่า Battle Daily ตัวด้านบนเนี่ยมันเก็บไม่ได้ดังนั้นเนี่ย Stamina เนี่ยใช้ไปให้หมดเลยนะครับผมอ่ะโอเคนะครับผมทั้งหมดนี้นะครับผมก็เป็นวิธีการเล่นให้มันเปลี่ยนอาชีพคลาส2ในวันแรกเลยนะครับผมก็จะเห็นว่ามันไม่ได้ยากมากนะครับผมแต่ว่าถ้าเราใช้ Stamina หมดแบบเผาทิ้งไว้หมดเลยอ่ะมันน่าจะไม่ถึงนะถ้าจำไม่ผิดจะได้ประมาณสัก job มันจะขาดอ่ะถ้าจำไม่ผิด ดังนั้นเนี่ยก็ใช้วิธีนี้ละกันในการเก็บไว้ถึงคลาส2นะครับผม อ่ะโอเคครับผมคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ละกันนะผมก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ช่วง Kamonway ขายของสำหรับใครที่อยากสนับสนุน Kamonway นะครับก็กดจอยกดเข้าร่วมข้างปุ่ม Subscribe ได้เลยนะครับผม20 บาท 50 บาทเท่านั้นนะครับผมเป็นการสนับสนุน Kamonway ให้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับใครที่ไม่สะดวกนะครับสามารถกด Super Thanks มาเป็นกำลังใจให้ Kamonway ได้นะครับผมแล้วก็สามารถเลือกเงิน donate ได้เลยนะครับนอกจากนี้นะครับยังสามารถคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ Kamonway ได้อีกด้วยนะครับยังไงก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับขอบคุณมากครับ